สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เรามาเรียนในเรื่องของการบอกเวลาเป็นชั่วโมงและนาที คาบเรียนที่สามแล้วนะ อ้าว ก่อนอื่น เราไปทบทวนความรู้กันก่อนดีกว่าค่ะ อืม ยังจำได้อยู่ไหม นาฬิกาเนี่ย หนึ่งชั่วโมง มีกี่นาทีคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาทีอ่ะนักเรียนช่วยคุณครูดูนาฬิกานี้หน่อยสิ นาฬิกานี้ถ้ากลางวันจะบอกเวลากี่นาฬิกากี่นาทีคะ กี่นาฬิกาเอ่ย กลางวันนะ สิบสองนาฬิกากับอีก ห้าสิบสอง นาที ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะคะ นาฬิกาเรือนนี้บอกเวลาเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์นาฬิกา ห้าสิบสอง นาที ถูกต้องค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีนะคะ การบอกระยะเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย อาจจะบอกเป็นชั่วโมงแล้วก็นาทีได้ โดยที่เราเนี่ยจะนับจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสิ้นสุดนั่นเองค่ะ การบอกระยะเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย เราจะบอกเป็นชั่วโมงแล้วก็นาทีได้ โดยที่เราจะนับจากเวลาที่เริ่มต้นไปจนถึงเวลาที่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า เปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ แล้วดูไปพร้อมกับคุณครูนะ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่า ขุนเริ่มเล่นฟุตบอลเวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ขุนใช้เวลาเล่นฟุตบอลจุดๆชั่วโมงจุดๆนาที ข้อนี้ ทำอย่างไรเอ่ย เริ่มเล่นที่ แปดนาฬิกา ไปจนถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีอย่างที่ครูบอก อันดับแรกเราต้องนับชั่วโมงก่อนจาก แปด ไป เก้า นับเป็นกี่ชั่วโมงคะ หนึ่งชั่วโมง แต่ว่าสุดแค่นี้เลยไหม ยังไม่สุดเพราะเขาเล่นจนถึงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เราจึงนับจาก เก้านาฬิกาไป จนถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ใช้เวลาอีกกี่นาทีคะ สามสิบนาที ดังนั้นข้อนี้ขุนใช้เวลาเล่นฟุตบอลกี่นาทีคะ เอ๊ะกี่ชั่วโมงคะ หนึ่งชั่วโมงกับอีก สามสิบนาทีนั่นเอง อ่า ถูกต้อง ต่อไป ข้อที่สอง แก้วตาเริ่มอ่านหนังสือ เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาที แก้วตาใช้เวลาอ่านหนังสือจุดๆชั่วโมงจุดๆนาที อ่าข้อนี้เราต้องเริ่มนับตั้งแต่กี่นาฬิกาคะ สิบสามนาฬิกาอ่าถูกต้องเรานับจาก สิบสามนาฬิกาไปจนถึง สิบห้า นับได้กี่ชั่วโมงเอ่ย สิบสามไปสิบสี่นับได้หนึ่งชั่วโมง สิบสี่ไปสิบห้าได้อีก หนึ่งชั่วโมงรวมเป็น สองชั่วโมงอ่าและ จบหรือยัง ยังไม่จบเพราะว่าเขาเล่นถึง สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีเราจึงนับจาก สิบห้านาฬิกาไปถึง สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีใช้เวลากี่นาทีเอ่ย ยี่สิบห้านาทีถูกต้องค่ะดังนั้นสรุปข้อนี้แก้วตาใช้เวลาในการอ่านหนังสือ สองชั่วโมงกับอีก ยี่สิบห้านาทีถูกต้องค่ะง่ายไหม อ่าถ้าเกิดว่านักเรียนลองดูนะคะถ้าเกิดว่า เห็นไหมนาทีมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปทั้งชั่วโมงและนาที ให้นักเรียนเนี่ยอันดับแรกให้นักเรียนนับชั่วโมงก่อนเออ แล้วค่อยไปนับนาทีว่ามันเพิ่มขึ้นไปกี่นาทีนะคะ โอเคไหม อ่า อีกสามข้อให้นักเรียนทำเองนะคะ ทำเป็นการบ้านทำเองนะครูทำแบบ ครูทำตัวอย่างให้ดูสองข้อนะ อ้าวเปิดหน้าถัดไปเปิดแบบฝึกหัดที่หน้าเจ็ดสิบหกค่ะ ดูข้อหนึ่งไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่า แก้วตาเริ่มเล่นเปียโน เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที แก้วตาใช้เวลาเล่นเปียโนกี่ชั่วโมงกี่นาทีอ่าข้อนี้เราต้องเริ่มนับจากกี่นาฬิกาคะ ถูกต้องแล้วค่ะเราจะต้องเริ่มนับตั้งแต่ เก้านาฬิกา ไปจนถึง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแต่ข้อนี้มันไม่ใช่ เก้านาฬิกาเฉยๆใช่ไหมเป็น เก้านาฬิกาสิบห้านาทีอ่าอย่างที่ครูบอกให้เริ่มนับชั่วโมงก่อนดังนั้นจาก เก้านาฬิกาสิบห้านาทีเพิ่มหนึ่งชั่วโมงกลายเป็นกี่นาฬิกาคะ อ่าเพิ่มหนึ่งชั่วโมงกลายเป็น สิบนาฬิกาสิบห้านาที แล้วมันสิ้นสุดหรือยัง ยังไม่สิ้นสุดเพราะเขาเลิกเล่นตอน สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคราวนี้เรามาดูซิว่าเหลืออีกกี่นาทีวิธีการคิดคือให้นักเรียนนำ สี่สิบห้านาทีที่เขาสิ้นสุดเนี่ยมาเริ่มกับ นาทีที่เขาเริ่มก็คือ สิบห้านาที สี่สิบห้าลบสิบห้าเหลือ สามสิบดังนั้นจาก สิบนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจึงเป็นกี่นาทีคะ สามสิบนาทีนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้แก้วตาใช้เวลาในการเล่นเปียโน หนึ่งชั่วโมงกับอีก สามสิบนาทีนั่นเองค่ะ เขียนลงไปในหนังสือแล้วนะคะ อ่าข้อถัดไป ข้อที่สองเขาบอกว่า พ่อเริ่มตัดหญ้าเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีพ่อใช้เวลาในการตัดหญ้าจุดจุดชั่วโมงจุดจุดนาทีอ่ะข้อนี้เราต้องเริ่มนับที่กี่นาฬิกาคะ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนับเพิ่มทีละชั่วโมงไปเรื่อยๆ นะจากสิบหกกลายเป็น สิบเจ็ดนับเป็นหนึ่งชั่วโมงจากสิบเจ็ดกลายเป็นสิบแปดนับเป็นสองชั่วโมงอ้าว แล้วยังไม่สิ้นสุดเพราะนาทีมันไม่เหมือนเดิมจากสิบห้ามันเปลี่ยนเป็นยี่สิบสามดังนั้นต้องนำยี่สิบสามมาลบกับ สิบห้าถูกต้องยี่สิบสามลบสิบห้าเหลือเท่าไหร่คะ แปดดังนั้นจาก สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง แปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีจึงใช้เวลา แปดนาทีข้อนี้จึงสรุปได้ว่าพ่อใช้เวลาในการตัดหญ้ากี่ชั่วโมงคะ สองชั่วโมงกับอีก แปดนาทีนั่นเองค่ะเก่งมาก และข้อที่สามข้อสุดท้ายที่คุณครูจะช่วย เขาบอกว่า แม่บ้านเริ่มทำงานเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแม่บ้านใช้เวลาทำงานจุดจุดชั่วโมงจุดจุดนาทีข้อนี้เปลี่ยนทั้งชั่วโมงเปลี่ยนทั้งนาทีอ้าวเรามาเริ่มนับกันเลยดีกว่า อันดับแรกเราต้องเริ่มนับตั้งแต่กี่นาฬิกาคะ เก้านาฬิกาถูกต้องจากเก้านาฬิกานับไปเรื่อยๆจนถึงสิบหกนาฬิกาอ้าวนับสิเก้าไปสิบเป็นหนึ่งชั่วโมงสิบไปสิบเอ็ดเป็นสอง สิบเอ็ดไปสิบสองเป็นสาม สิบสองไปสิบสามเป็นสี่สิบสามไปสิบสี่เป็นห้า สิบสี่ไปสิบห้าเป็นหกและสิบห้าไปสิบหกเป็น เจ็ด ได้กี่ชั่วโมงคะเก้าถึงสิบหก เก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกรวมเป็น กี่ชั่วโมงคะ เจ็ดชั่วโมงแต่ มันยังไม่จบเพราะว่ามันเปลี่ยนนาทีด้วยจาก สิบหกนาฬิกาสิบนาทีไป สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหาได้จากนำ สามสิบมาลบสิบได้เท่าไหร่คะ ได้ อ่าอันนี้ได้เจ็ดชั่วโมงใช่ไหมสามสิบมาลบสิบ อ้าวไม่ใช่แปดนาทีนะคะต้องได้เท่าไหร่ ยี่สิบนาทีคุณครูเขียนผิดนะคะตรงนี้ จากแปดตรงนี้ต้องเป็นยี่สิบนะคะเพราะว่าสามสิบลบสิบเหลือ ยี่สิบดังนั้นข้อนี้แม่บ้านจึงใช้เวลาทำงานทั้งหมด เจ็ดชั่วโมงกับอีก ยี่สิบนาทีนั่นเองค่ะ อ่าข้อที่เหลือให้นักเรียนไปทำเองนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าการบอกเวลาเริ่มต้นและเวลาสิ้นสุด การหาเวลาสิ้นสุดของกิจกรรมเนี่ยทำได้โดยนับเวลาเพิ่มขึ้นจากเวลาเริ่มต้นไปจนถึงเวลาสิ้นสุดของ กิจกรรมแต่ถ้าการหาเวลาเริ่มต้นของกิจกรรมเนี่ยจะทำได้โดยนับเวลาลดลงจากเวลาสิ้นสุดไปจนถึงเวลาเริ่มต้นนั่นเองนะคะ อ้าวเรามาดูแบบฝึกหัดที่หน้าเจ็ดสิบเจ็ดพร้อมกันดีกว่า มันเปิดไปที่หน้าเจ็ดสิบเจ็ดเลยนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งพร้อมกันเร็ว เขาบอกว่าพ่อใช้เวลาอ่านหนังสือพิมพ์หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีข้อนี้เขาเริ่มที่แปดนาฬิกาอ้าวนับเพิ่มไปหนึ่งชั่วโมงแปดเพิ่มไปหนึ่งชั่วโมงกลายเป็นกี่ กี่โมงคะ กลายเป็น เก้านาฬิกาถูกต้องแต่ตอบนักเก้านาฬิกาได้ไหม ไม่ได้เพราะพ่อใช้เวลาอ่านหนังสืออีกสิบห้านาทีดังนั้นเก้านาฬิกาจึงต้องไปบวกกับสิบห้านาทีจึงกลายเป็นเท่าไหร่คะ เก้านาฬิกากับอีก สิบห้านาทีอ่าถูกต้อง ข้อนี้จึงตอบเก้านาฬิกาสิบห้านาที อ่าเขียนลงไปเลยนะคะ อ่านักเรียนอย่าลืมการเขียนเวลาอย่าลืมเขียนนอจุด ตามตัวเลขด้วยนะ ต่อไปข้อที่สองนักเรียนทำเองนะข้อที่สองทำเหมือนกับข้อหนึ่งเลยอ้าว ครูยกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อข้อที่สามเขาบอกว่า ถ่ายทอดสดการแข่งฟุตบอลใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที มาดูข้อนี้สิคะเวลาเริ่มต้นของการแข่งฟุตบอลเริ่มที่ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที อ้าวนับเพิ่มไปหนึ่งชั่วโมงจากยี่สิบสามนับไปหนึ่งชั่วโมงกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบสี่นาฬิกาใช่ไหมแต่ว่าเราจะนิยมเขียนไว้ไงคะ ศูนย์นาฬิกาอ่านับหนึ่งชั่วโมงกลายเป็นศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาทีแต่ว่าสิ้นสุดหรือยังยังเหลืออีกสามนาทีแต่สี่สิบห้าบวกสามสิบ ได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้านาทีมีไหมคะนักเรียน หนึ่งชั่วโมงมันมีแค่ หกสิบอ่าดังนั้นเราจะบวกให้สี่สิบห้าเนี่ย เต็มหนึ่งชั่วโมงก่อน หกสิบลบสี่สิบห้าเหลือเท่าไหร่ สิบห้าอ่าถูกต้องดังนั้นสามสิบนาทีเนี่ยเราจะใช้ไปก่อนสิบห้านาทีจนถึงหนึ่งนาฬิกาและเหลืออีกสิบห้านาทีจากหนึ่งนาฬิกาบวกอีกสิบห้านาทีกลายเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งนาฬิกากับอีก สิบห้านาทีถูกต้องค่ะดังนั้นข้อนี้จึงตอบหนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีนั่นเองค่ะ เขียนให้ถูกข้อนะคะข้อนี้ข้อสามนะข้อสองให้ไปทำเองนะคะ อ่า เสร็จหรือยังเอ่ย โอเค ต่อไป ข้อสี่เดี๋ยวช่วยอีกหนึ่งข้อข้อที่สี่เขาบอกว่าลุงใช้เวลาในการขับรถไปทำงานหนึ่งชั่วโมงห้านาที อ้าวคราวนี้เขาถามเวลาเริ่มต้น การถามเวลาเริ่มต้นหรือว่าเราต้องนับถอยหลังกลับมาใช่ไหมคะ ปกติถ้านับเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยถามเวลาสิ้นสุดเนี่ย เราจะนับชั่วโมงก่อนแต่ถ้า เขาถามเวลาเริ่มต้นให้นักเรียนเนี่ยนำนาทีไปลบก่อนนะแล้วค่อยไปลบชั่วโมงอ่ะมาดู จากเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ใช้ไปห้านาที ลดลงไปห้านาทีจากสามสิบห้าลบห้าเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสามสิบอ่าถูกต้องแต่ชั่วโมงเนี่ยเรายังไม่ลบเห็นไหมที่ครูบอกว่าคือเราลบนาทีก่อนจากสามสิบห้าจึงเหลือ สามสิบเหลือเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วค่อย อ่าแล้วค่อยลบชั่วโมงต่ออีกหนึ่งชั่วโมงจากเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีลบไปหนึ่งชั่วโมงจึงเหลือจนจึงเหลือ หกนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองค่ะเป็นคำตอบสุดท้ายข้อนี้ เวลาเริ่มต้นที่ลุงขับรถไปทำงานคือกี่นาฬิกาคะ หกนาฬิกากับอีกสามสิบนาทีนั่นเองถูกต้องค่ะ ข้อที่ห้าให้นักเรียนไปทำเองนะคะเอามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งถ้าเขาถามเวลาสิ้นสุดเนี่ย นักเรียนเอาชั่วโมงไปบวกก่อนแล้วค่อยไปบวกนาทีอ่าถูกต้องแต่ถ้าเขาถามเวลาเริ่มต้นนักเรียนต้องเอานาทีไป ลบก่อนแล้วค่อยไปลบกับชั่วโมงอ่าเก่งมากเลยค่ะนักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักของคุณครูวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ